ครับตอนนี้เราจะเข้าเขื่อนกิ่วลมกันนะครับ
ไอ้มุมยาวนี่ตัวเอสนี่มุมยาวแก้ตัวเอสยาว
ถ่ายวิดีโอได้อ่ะ
ใช่
ถ่ายไปเลย
ครับตอนนี้เข้าเขื่อนกิ่วลมครับ
กิ่วคอหมาครับ
กิ่วคอหมาขอโทษครับขอโทษครับขำมือขับไปไหนครับ ครับตอนนี้ดูเส้นทาง ขึ้นดอยครับตอนนี้อยู่ในรถ สัมภาษณ์อาจารย์เนี่ยนะครับรู้สึกไงครับ ธรรมดาครับอาจารย์โกนี่ตื่นเต้นมากเลย ดูสีท่าสีหน้า
รู้สึกว่าวันนี้เราจะ
ก็วันนี้คงจะต้องกระต้องเต็มที่ครับ3 ปีที่ผมรอคอยจะมากิ่วคอหมาวันนี้คงจะอย่างน้อยต้องขอสัก
ครับผม
4-5 ตัวนะครับ
ครับ
ถ้าไม่ได้ก็ ต้องได้นะครับวันนี้
ครับ
ถ้าไม่ได้ก็
ไม่ยอมเป็นหมาง่ายๆครับวันนี้
ต้องได้ครับต้องได้ครับ
ถึงมากิ่วคอหมาก็ไม่ยอมเป็นหมา
ถ้าไม่ได้วันนี้ก็กลับไปที่เดิมครับร้านกาสลอง
ครับผม ดูเส้นทาง ดูครับ ตอนนี้เรามากำลังมาถึง จุดที่เรากำลังขึ้นดอยเหลืออีก 4-5 กิโลนึงเราจะถึงจุดหมายปลายทางที่กิ่วคอหมาครับ
อย่าโม้เกินไปอย่าโม้เกินไป
ไม่ได้โม้ครับผมลมครับผม ไม่ได้มากิ่วลมแต่ลมมาด้วยครับ
วันนี้คงจะแดดร้อนมากครับ
เดี๋ยวจะอายเขา
ครับ
นี่ครับ เหยื่อพิชิตปลาครับวันนี้ครับ
พูด
ดูครับ
เหยื่อพิชิตปลา
เหยื่อยืมมาแล้วโอ้โหนี่ครับ
พูดภาษาเหนือก็คือมึงจะไปบอกนะ
โอ้ ใบโพพุทธคยานนะผม
โอ้โหตาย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 โอ้ยตายตายโอ้ยตายตายครับตาย
ดูครับโอ้ดูครับ ดูครับโอ้
รถก็เขย่า
popper ตัวนี้สงสัยจะไม่ได้แตะต้องง่ายๆยืมอาจารย์ตูมาอีกทีหนึ่ง
จักรยานนะครับ
นะครับ
มาจากอินเดียนะครับ
นี่นะครับป๊อป
ครับอันนี้ popper สีเดียวกับที่ผมถอยมาใหม่ๆที่ร้านพี่เด็ด
หลังลายนี่ไม่ใช่อะไรนะครับแม่คอกครับไอ้พวกนี้ไม่ชอบแม่คอก
เด้อ
ปลาสูบไม่เคยแดก
โอ้
ชอบหาแต่แม่คอกกันในพวกนี้
ครับ
ไอ้พ่ออาจารย์ตูนะ ไอ้เบ็ดเงี้ยโอ้โหไอ้แด้เงี้ย
<laughs>
ไอ้พวกนี้แดกคอกอย่างเดียว
โอ้ย
ผมไม่ชอบครับ
ชอบ ทำลายครอบครัว
พวกผมไม่ทำพวกผมไม่ทำใช่สงสารเด็กมัน
พวกทำลายครอบครัว โอ้
โอ้ยหนทางก็ขึ้นแล้วนะ
เออ
ปากตังแล้วปากตังแล้วถ่ายรูปมา
ทางครับนี่ผม
นั่นไงครับนั่นครับมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับนู่นนะครับนู่นแล้วครับกิว
ถ่ายวิดีโอนะ
หมากิวเข้าหมา โอ้แม่เจ้า พระสงฆ์จริงๆ
นี่ครับ โอ้โหครับ ไปแล้วเกี่ยวข้าวหมาป้าย
โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันข้างในลองดูว่าจะเป็นยังไงบ้างครับ
อะไรนะครับโอ้โหดูแสงแดดอาทิตย์ยามเช้า นี่คือหัวหน้าสมาคมหลายๆสมาคมโดยเฉพาะสมาคมคนรักจิมส์ ของเรา โอ้ดู
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวโปโกเขาจะย้ายชมรมนะครับ
ครับ
ไปเป็น ชมรมอนุรักษ์ สุนัขไทยครับ
โดยเฉพาะพันธุ์
พันทาง
ทองแดง โดยเฉพาะ
หลังอานครับ
พันธุ์เกี่ยวกับพวกคนทองแดงพวกเนี้ย
ไม่ วันนี้ไม่มีวันนี้ไม่มี
ดูเส้นทาง
ถ้าพูดไปกำเมืองก็คือวันนี้ หาจะแดกขนาดเลย
จะเป็นโก้งหรือว่าจะเป็นลายวันนี้
ลางานมา3 วันนะครับ
ครับ นี่ดูสัมภาษณ์สดจาก
โดดงานกันหมดครับวันนี้ครับ
เมื่อวานไปแม่ขาวมาโอ้ยเจ็บปวด
เมื่อก่อนโดดเรียนครับตอนนี้โดดงาน
ถ้าอาจารย์เดียไม่ได้ข้อเมื่อวานนี่แย่เลย
เขื่อนครับเขื่อนอยู่ข้างหน้านะครับผม ไม่ข้อครับปลาจิบครับปลาจิบครับ
จิ
ข้างไรแดง
บข้างไรแดง แดกเขาซะ ลวกจิ้ม
อร่อยไหมครับ
ใจกันไป
เจ็บมากเลย
เพลงพี่เทียรี่ก็
อันนี้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยนี่อะไรเนี่ย
โอ้ย
อ๋อ
พันเดียวกันใช่ไหม
อันนั้นหมานมครับลายสีขาวดำเป็นหมา
เพื่อน
ถึงแล้วครับถึงแล้วครับเขื่อนครับถึงแล้วครับถึงเขื่อน
นม
ใช่ตัวเมื่อกี้มันคงได้ชื่อเจมส์
ดู ถึงแล้ว
โอ้ว้าว
โอ้ไม่เห็นภาพป้ายภาพชัด
ได้เลย
ไม่ได้โฟกัสโฟกาวเลย
โอ้สันเขื่อนมันสวยงามมาก
โอ้ดู
กิ้วสวยมาก
โอ้มีรถหนุ่ยเรากันเนาะ
ใช่
ครับ
มีรถกันเดียวครับวันนี้มีเรามีคู่แข่งคนเดียวครับ
สวยงามมากเลย
ลอยหนุ่ยนะ
โอ้ดูโอ้โอ้ เคยมานะมิว
เอามาพี่เราจะไป
ทุกทีแดกแต่ไม่โคกเดี๋ยวไม่ตั้งเดี๋ยวไม่ห้วยสัก
อ๋อครับ เราจะหยุดการถ่ายวิดีโอไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะไปถ่ายต่อ
ขวางมันเหนือคนหนึ่งอะเนาะ
ดูไหม
ตังค์หรือเปล่า
นี่เราจะหยุดการถ่ายวิดีโอไว้แค่นี้ก่อน ครับ
อยู่แล้วครับ